ส่วนความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่น่าสนใจนาทีนี้ก็คงจะต้องจับตาการเมืองภายในของพรรคพลังประชารัฐอย่างใกล้ชิดนะครับโดยเฉพาะท่าทีของทางหัวหน้าพรรคอย่างพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณระหว่างที่ลงพื้นที่ปฏิบัติราชการในจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ดูจะไม่หวั่นไหวกับกระแสข่าวพรรคแตกแถมยังบอกด้วยนะครับบอกว่าพรรคเนี่ยเนื้อหอมขนาดถึงขั้นที่ว่ามีผู้สนใจสมัครสสกว่า ยี่สิบ คนทั้งที่สุราษฎร์ธานีมีแค่ เจ็ด เขตเลือกตั้งเท่านั้นครับ ยังคงปฏิเสธที่จะแสดงความเห็นกรณีที่นายวีรกรคำประกอบสสนครสวรรค์หนึ่งในคณะกรรมการยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐเสนอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาสมัครเป็นสมาชิกพรรคเพื่อจับมือเตรียมการเลือกตั้งในอนาคตเพียงแต่ย้ำถึงการวางตัวว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดสุราษฎร์ธานีหลังมีผู้สนใจแล้วกว่า ยี่สิบ คนจาก เจ็ด เขตเลือกตั้งครับ
แล้วแล้วในส่วนของการวางตัวผู้สมัครจังหวัดสุราษฎร์ล่ะคะตอนนี้การวางตัวผู้สมัครว่าที่ผู้สมัครสสจังหวัดสุราษฎร์
ก็เดี๋ยวต้องพิจารณาดูนะ
เห็นว่ามีคนสนใจตั้งสิบห้าคนขณะที่มีเจ็ดเขต
เออก็ใช่เลย
แบบนี้แปลว่าพลังประชารัฐ
มันก็ยี่สิบกว่าคนเนี่ย
ยี่สิบกว่าคนเลยเหรอคะ ท่านคะตอนนี้ใน ท่านคะ เหมือนคุณวีรกรน่ะบอกว่าอยากให้พลเอกประยุทธ์น่ะสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐเพื่อที่จะได้ร่วมมือกับลุงป้อมในการที่จะนำพาพรรคอะค่ะ
ไม่ตอบนะคะ ซึ่งเป็นคำถามสำคัญด้วยเพราะว่ามีความขัดแย้งภายในพลังประชารัฐเนื่องจากความไม่ชัดเจนของผู้ที่จะมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตกลงแล้วจะเสนอลุงตู่หรือจะเสนอลุงป้อม
ครับ
หรือเสนอทั้งสองแบบไหนเป็นผลดีต่อพรรคมากที่สุดยังเถียงกันอยู่
ครับที่คุณผู้ชมเห็นผู้สื่อข่าวไปรุมล้อมพลเอกประวิตรสัมภาษณ์เนี่ยก็คือระหว่างลงพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับนี่คือภาพที่เกิดขึ้นคือพลเอกประวิตรเนี่ยไปติดตามสถานการณ์น้ำแล้วก็แผนดำเนินการโครงการแก้มลิงสระบัวพร้อมกับสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมชุมชนเมืองสุราษฎร์มีการพบปะกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกปาล์มน้ำมันโดยพลเอกประวิตรรับปากว่าจะเร่งจัดหาที่ดินทำกินและดูแลราคาปาล์มก่อนจะอ้างอิงผลงานนำสต็อกปาล์ม สามแสนหกหมื่น ตันนำมาผลิตไฟฟ้าทำให้ราคาปาล์มขยับสูงขึ้นอยู่ที่กิโลกรัมละ แปด บาทซึ่งยังคงมีบรรดาแฟนคลับที่มาคอยต้อนรับกันอย่างหนาแน่นเช่นเดียวกับการลงพื้นที่หลายๆจังหวัดก่อนหน้านี้นะครับ
นอกจากปัญหาภายในของพลังประชารัฐแล้วนะคะ ทีนี้มาดูปัญหาระหว่างพรรคการเมืองกันบ้าง ล่าสุดเกิดศึกระหว่าง หก พรรคร่วมฝ่ายค้านกับภูมิใจไทย เมื่อพรรคฝ่ายค้านได้แถลงว่าหลังจากนี้เตรียมจะยื่นคำร้องต่อกกต.ขอให้มีคำสั่งยุบพรรคที่เกี่ยวกับนโยบายกัญชา แน่นอนว่าจะหมายถึงพรรคไหนไปไม่ได้นอกจากภูมิใจไทยนะคะ เพราะว่านโยบายกัญชาเป็นหนึ่งในนโยบายหลักที่ภูมิใจไทยใช้ในการหาเสียงเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ แต่ว่าฝ่ายค้านมองว่านโยบายนี้เข้าข่ายมาตรา เก้า สิบสอง ของกฎหมายลูกว่าด้วยพรรคการเมือง ในประเด็นการให้ได้มาซึ่งอำนาจการปกครองประเทศโดยมิชอบค่ะส่วนเดิมที่ฝ่ายค้านเตรียมจะเสนอยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปแบบไม่ลงมติ หลังเปิดประชุมสภาสมัยสามัญในวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนนี้นั้นพรรคร่วมฝ่ายค้านก็มีมติให้เลื่อนออกไปก่อนค่ะ
อภิปรายตามมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสองที่ประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านเราเลยมีมติว่าเราจะประเมินสถานการณ์นะครับ ประเมินสถานการณ์และจะยื่นเพื่อขอเปิดอภิปรายอาจจะพิจารณาหลังจากประชุมเอเปกนะครับว่าเราจะยื่นได้เมื่อไหร่ จะประเมินสถานการณ์
ภายในสมัยประชุมหน้านี้นะครับวาระ ของสภาชุดนี้แล้วนะครับเรื่องแรกคือเรื่องปลดล็อกกัญชาซึ่งพรรคเพื่อไทยเป็นผู้ดำเนินการ จะไปยื่นวันสองวันนี้นะครับในสองประเด็นหนึ่ง ยื่นศาลปกครองเพื่อที่จะให้มีการคุ้มครองชั่วคราวกรณีที่ถือว่ากัญชาพ้นจากยาเสพติดประเภทที่ห้าไปแล้วเพราะคำสั่งประกาศของกระทรวงสาธารณสุขไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับแล้วก็ขอให้ยุบพรรคที่เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องนี้นะครับ
ไม่ใช่แค่ยื่นยุบพรรคนะคะ เดี๋ยวฝ่ายค้านจะยื่นต่อศาลปกครอง ขอให้มีคำสั่งคุ้มครอง และมีคำสั่งให้ประกาศกระทรวงสาธารณสุข เรื่องระบุชื่อยาเสพติดให้โทษประเภท ห้า ที่มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมา ให้ประกาศฉบับนั้นน่ะไม่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ ขณะที่ล่าสุดนะคะมีการตอบโต้จากฝั่งภูมิใจไทยค่ะ โดยนายสุภชัยใจสมุทรนายทะเบียนพรรคและสสบัญชีรายชื่อของพรรคโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุว่าพรรคที่พยายามกอดประชาธิปไตยอย่างพรรคเพื่อไทยรวมทั้งพรรคฝ่ายค้านอื่นๆ กลับจะมายื่นยุบพรรคภูมิใจไทย เพราะนโยบายกัญชาทางการแพทย์ ซึ่งเป็นนโยบายหาเสียงเมื่อปี หกสอง ก็ได้ดำเนินการตามกฎหมายในการทำนโยบาย ยื่นให้กกต.ตรวจสอบและเห็นชอบแล้ว ดังนั้นไม่กังวลเลยค่ะ ว่าเรื่องนี้จะนำไปสู่การยุบพรรคส่วนการปลดล็อกกัญชาก็ทำทำทำตามกฎหมายที่บัญญัติทุกประการอย่างถูกต้อง และไม่เกี่ยวกับพรรคการเมือง ส่วนตัวก็แปลกใจนะคะที่มีการใช้การยุบพรรคมาเล่นงานเรา ก็เท่ากับว่าพรรคท่านเห็นดีเห็นงามกับการใช้เรื่องการยุบพรรคมาเล่นงานทางการเมือง และถ้าคิดว่าการยุบพรรคเป็นสิ่งที่ท่านโหยหา เดี๋ยวจะจัดให้ในไม่ช้าด้วยข้อมูลข้อเท็จจริงที่แน่นหนาและหนักหน่วงค่ะ